โอ้ยฮะ
นี่บอกไปทางกลุ่ม
ทำอีหยัง หนีบเองอยู่ห้อง
ร้านก็บ่เปิด
ครั้งแรกนะคะเนี่ยครั้งแรก ที่น้องหมูอ้วนนั่งรถ มากับคนสวย สวยจริงๆพี่หมวยนะคะ
พี่หมวยทำไม เขาถ่ายวิดีโอ อย่าถ่ายคอยบวมตอนนี้นะคอยนั่ง
สาวจอยคนสวยไอ้คนนั้นคนน้อยคนน้อยน่ะคนน้อยน่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
น้องแพนด้าหันหน้ามาเร็วๆมันมืด
ครั้งแรกตื่นเต้นมากคุณนะ
ดูไปหมด
ดูป่านพีบ้า หอบพลุงพลังแต่ละคน อันนี้แฮกคักยืนอยู่ไอ หอบไอช่อดอกไม้ไปยืนอยู่ริมถนนมีแต่คนมอง โอ้ย
อันนี้ก็ผีบ้าหัวมัตตลาดข่าว
แต่ละคน FC แต่ละคน เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานทีเดียวเลยเนาะบ๊ายบาย มาถึงแล้วนะคะ โรงแรม ที่น้องบิ๊กจะมาทำการแสดงแสงทองฟินแลนด์จะมา FC มาถึงแล้ว
สวยโคตรหาโรงแรม
หัวหน้านำทีมนะคะ เจ๊หมวย เจ๊หมวย
เช็คอินแน่ถึงโรงแรมแล้ว
แม่โรงแรมนี่ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดาก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงสถานที่จัดงานแล้วนะ
ตัด YouTube
เนี่ยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
ลูกชายข่อยบ่เฮ็ดให้
ดูว่ามีใครมาบ้างมาเดี๋ยวดูนะคะ ว่ามีใครมาแล้วมานอนรอนะคะ
มานอนรอ
ผู้ใหญ่บ้านมาบ่ายเท่าไหร่นะ บ่ายโมง บ่ายโมงนะ
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งที่ไอแสงทองฟินแลนด์มา แต่ FC ที่น่ารักทั้งหลายนี่มารอตั้งแต่5 โมง มีใครมั่งดู
แม่พึ่งลูกสามเซียนซ่าค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาลงคลิป
นี่ก็เป็นตัวแทนไอ้แป้งนะคะ สั่งกับ
มีทุกอย่างค่ะ
พี่พึ่งคนสวยได้นะคะ ขายทุกอย่าง
มาร์ค
เป็นตัวแทนของนาริตะแบนกับอะไรนะไอ้แพรวพราวซัมมิ่งนะคะแบนนะคะ อันนี้
น้องจอย
คนสวยนะคะ พี่หมวย
เอามากล่องมืด
ย้อนแสง เดี๋ยวไปตัด โอ้ป้าด แม่พญา โอ้โห ปัดปัดปัด ต้องมีหาเจ้าบ่าวไหมเนี่ย เจ้าสาว
นี่ใคร สวัสดีค่ะ อ๋อ